โอเคเริ่มเลยนะครับ สำหรับบทนี้นะครับบทที่2นะลูกเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละเอกสารครูแจกให้แล้วนะครับเราก็แค่เติมลงแค่ไม่กี่ตัวแค่นั้นแหละนะครับส่วนใหญ่ก็นั่งฟังเอานะครับ มาดูอัตราส่วนและร้อยละในหัวข้อแรกครับเราจะมาพูดถึงความหมายของอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนโดยความหมายนะครับสรุปเป็นหลักการอย่างนี้ลูก อัตราส่วนก็คือความสัมพันธ์ที่ใช้สำหรับแสดงการเปรียบเทียบระหว่างปริมาณ2ปริมาณซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือ ต่างหน่วยกันก็ได้นะครับ โดย ถ้าเป็นอัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B นะครับ ข้อความยาวๆแบบนี้นะเราสามารถที่จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ แสดงอัตราส่วนแบบสั้นๆได้แค่เขียนแบบนี้ครับ มีตัว A อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีจุดแบบนี้จุดแบบนี้เรียกว่าโคลอนเนาะภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มี ตัว B อยู่ข้างหลังนะครับเขียนแค่นี้ครับแทนคำว่าอัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B นะครับอาจจะเขียนในรูปของเศษส่วนแบบนี้ก็ได้นะครับนอกจากจะเขียนโดยโคลอนแบบนี้นะบรรทัดเดียวกันอาจจะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับโดยที่ตัว A เนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าเป็นจำนวนแรกของอัตราส่วนนะครับขณะที่ตัว B ครับ ไม่ว่าจะเขียนแนวนอนหรือแนวเศษส่วนแบบนี้ก็ตามนะตัว A เรียกว่าจำนวนแรกตัว B เรียกว่าจำนวน หลังนะครับมีเติมแล้วนะอย่าลืมเติมลงด้วยนะครับในเอกสารนะครับส่วนที่ขาดหายไป โดยอัตราส่วนนะครับที่จะเอามาเขียนเนี่ยมัน ปกติมันจะเป็นตัวเลขนะครับซึ่งตัวเลขที่เอามาเขียนเป็นอัตราส่วนนั้นเนื่องจากมันเป็นปริมาณคือ เรื่องของจำนวนนับเนี่ยมันจะต้องเป็นจำนวน บวกเท่านั้นนะครับเป็นจำนวนบวกเท่านั้นนะตัวแรกเป็นบวกตัวหลังเป็นบวกเราจะไม่เอาจำนวนลบเข้ามาเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับ ข้อควรระวังในการเขียนอัตราส่วนนะครับตำแหน่งของจำนวนในแต่ละอัตราส่วนนี่จะมีความสำคัญ เมื่อ A ไม่เท่ากับ B จะได้ว่า A ต่อ B อันนี้อ่านว่า A ต่อ B นะครับ จะไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกันกับ B ต่อ A นะหมายความว่าสลับที่กันไม่ได้นะครับอัตราส่วนตัวหน้าคืออะไรก็เป็นค่านั้นนะครับเว้นแต่จะมีการกำหนดความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ มาดูตัวอย่างครับ ดูตัวอย่างกำหนดอัตราส่วนของปริมาณผักเป็นกรัมไม่ใช่เป็นกรัม เป็นกรัมนะครับต่อราคาเป็นบาทดังนี้ดังต่อไปนี้จงอธิบายความหมายของอัตราส่วนดังกล่าวนะครับ กำหนด อัตราส่วนขึ้นมาเป็นปริมาณผัก นะครับต่อราคา ข้อ1 3 ต่อ 10มันมีจำนวนอยู่2จำนวนนะลูก จำนวนแรกเป็นอะไรในอัตราส่วนนี้ เป็น3เนาะนะครับเป็น3ตัวหลังเป็น10 3นี่คืออะไรรู้ไหมลูก3คืออะไร เปิดไมค์ได้นะครับถ้าจะตอบเสร็จก็ปิดไมค์เลยนะครับ3นี่คืออะไร3คืออะไร
ราคา
3คือ
จำนวนแรก
จำนวนแรกซึ่งจำนวนแรกคืออะไรลูก
คือ3
คือ3ไม่ตามความหมายของ ที่เขากำหนดให้ในโจทย์เนี่ย เป็นอัตราส่วนของอะไรนะ
ปริมาณ
ปริมาณผักใช่ไหมครับปริมาณผักหน่วยเป็น อะไรปริมาณผัก
10
ปริมาณผักนะ ปริมาณผักจะมีหน่วยเป็นกรัมนั่นหมายความว่าเลข3นี่คือ3อะไร3กรัมเอ้ยไม่ใช่3กรัม3กรัมนะครับ3กรัมนะขณะที่10คืออะไร10คืออะไร10คือ10บาทคือราคานะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วน3ต่อ10ในที่นี้ความหมายก็คือ ผัก3กรัมราคา เท่าไหร่ครับ ราคา10บาทนะครับผัก3กรัมราคา10บาท ต่อไปถ้าเขียนเป็นอัตราส่วนแบบนี้ล่ะ10ต่อ3ล่ะ จะหมายความว่ายังไง หมายความว่าไงครับ
10 บาท3 กรัม
10 บาท3กรัมผิดนะครับไม่ถูกไม่ถูก <laughs> ไม่ถูก10ต่อ3 10ต่อ3ข้างหน้าต้องเป็นอะไรข้างหน้าต้องเป็นอะไร ข้างหน้าต้องเป็น กรัมนะเป็นผักเป็นจำนวนผักนะครับ ขณะที่3ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นอะไร3ที่อยู่ข้างหลังเป็นอะไรลูก เป็นราคานะเป็นราคาเพราะฉะนั้นความหมายของอัตราส่วนนี้คืออะไร
10 กรัม
10 กรัม ราคา3 บาทนะครับจะเป็นผัก10 กรัมราคา3 บาทเติมลงไปด้วยนะลูกเติมลงไปในเอกสารด้วยนะครับ เพื่อที่ครูจะได้เอามาตรวจดูนะครับเป็นตัว ที่ ดึงให้นักเรียนสนใจในเนื้อหาด้วยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นก็ไม่สนใจเติมตัวเลขลงไปไม่สนใจที่ครูสอนนะครับ
ผมไม่เห็นอะไรถ้าผมไม่บอกผมไม่รู้ ผมนึกว่ามันมีให้แล้ว
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง โอเคครับเสร็จแล้วต่อไป จงเขียนอัตราส่วนจากข้อความใน แต่ละข้อต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ครู1คนรับผิดชอบดูแลนักเรียน15คน เขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงถ้าเป็นครูต่อนักเรียนแล้วกัน เขียนเป็นอัตราส่วน
ไม่รู้ต้องก่อนเลย ไปก็
ได้ไหมลูกอย่างเช่นเมื่อกี้นี่ลูกอย่างเช่นเมื่อกี้ ผัก3 กรัมราคา10 บาทอัตราส่วนมันก็คือ3ต่ออะไร3ต่อ10ถ้าผัก10 กรัมราคา3 บาทก็จะเป็นอัตราส่วน10ต่อ3แต่ถ้าในข้อนี้ ครู1คนรับผิดชอบดูแลนักเรียน15คน ถ้าครูกำหนดว่าเขียนเป็นอัตราส่วนครูต่อนักเรียนจะได้อัตราส่วนเป็นเลขอะไรลูก
1 ต่อ 15
1อะไรนะ
1 ต่อ 15
1ต่อ15นะครับเรียบร้อยอัตราส่วนของจำนวนครูต่อจำนวนนักเรียนเป็น1ต่อ15ครูมีข้อความให้อยู่แล้วนะนักเรียนแค่เติมตัวเลขลงไป อ้าวไข่ไก่10 ฟองราคา32 บาท เขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงลูก อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่10ต่อ32เราจะไม่เขียนหน่วยกำกับไว้ในอัตราส่วนนะลูกนะเราจะเขียนเฉพาะตัวเลขของมันนะครับถ้าอยากรู้ว่าหน่วยเป็นอะไรให้เรามาดูที่ข้อกำหนดของเขานะครับ ต่อไป รถยนต์วิ่งด้วยอัตราเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงอัตราส่วนของระยะทาง
80 ต่อ 1
อะไรนะลูก
80 ต่อ 1
80ต่อ1 80ต่อ1นะโอเคนะ80คืออะไร80คือค่าของอะไรลูก
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
80เอาเฉพาะเลข80นะลูก
ความเร็ว
คือ ไม่เลข80เฉยๆนะ ถ้าเทียบกับอัตราส่วนนะที่เขากำหนดมา อัตราส่วนต้องมีตัวหน้ากับมีตัวหลังนะลูกตัวหน้าซึ่งเป็นเลข80นี่คือค่าของอะไร ได้ไหม
เขียนแล้ว
ได้ไหมลูก80ตอบครูก่อนคือค่าของอะไร คือกิโลเมตรใช่ไหมคือค่าระยะทางแต่ถ้าเลขหนึ่งข้างหลังนี่ล่ะ เลขหนึ่งข้างหลังนี่ล่ะลูก คือ1 ชั่วโมงนะโอเค ต่อไป อัตราส่วนของจำนวนเงินเป็นบาทต่อจำนวนเงินเป็นยูโร เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ย
42 ต่อ 1
42.70 ต่อ 1นะครับโอเคเรียบร้อย เติมลงไปด้วยนะครับในเอกสารของนักเรียนนะครับ ต่อไป ผ่านหรือยังเนี่ยผ่านไหมเนี่ย ผ่านเลยนะครับโอเค ต่อไป <laughs> รักษาระยะห่างไว้ลูกรักษาระยะห่างไว้ <laughs> ต่อไปครับ จากรูปภาพที่กำหนดให้จงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้เห็นรูปภาพไหม เห็นนะครับ ข้อแรก อัตราส่วนของจำนวนรูปสี่เหลี่ยมสีม่วงต่อจำนวนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลือง เป็นเท่าไหร่เนาะ10 ต่อ 25โอเค ต่อ ไม่อาจจะตอบผิดก็ได้นะอาจจะตอบผิดก็ได้นะครับ เราเว้นระยะห่างไว้นะลูกถึงเราจะไม่เรียนอยู่บ้าน คนที่อยู่ไกลๆก็ ออนไลน์เข้ามาเอานะครับ เดี๋ยวนะ10หรือเปล่า9อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต่อ 16เนาะถูกไหมดูซิ โอ้ถูกจริงด้วยโอเคแสดงว่าเริ่มเข้าใจละเริ่มเข้าใจละ ต่อไป อัตราส่วนของจำนวนรูปสี่เหลี่ยมสีม่วงต่อจำนวนรูปสี่เหลี่ยม ทั้งหมด9 ต่อ 25ทำไมเป็น9ล่ะ เฮ้ยอาจจะไม่ถูกก็ได้อาจจะไม่ถูกก็ได้ อ๋อมันถูกเหรอมันถูก <laughs> สีม่วงมันมีเท่าไหร่อะลูก9ทั้งหมดมีเท่าไหร่ล่ะ25ก็เป็น9 ต่อ 25ถูกต้องครับโอเค อ้าว16เอารีบตอบเลยเหรอ อัตราส่วนของจำนวนรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองต่อรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด ก็ โอเคโอเคใช่ใช่ ทั้งสองโซนเลยตอบถูกหมดเลยนะครับ โซนโต๊ะใกล้โซนโต๊ะไกล <laughs> แล้วก็โซนออนไลน์ตอบกันมานะครับผ่านไหมลูก ผ่านนะครับ อ้าวต่อไป จากรูปภาพที่กำหนดให้จงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้ อันนี้สวนสัตว์นะเนี่ยโอ้ยข้อแรกโจทย์ยังไม่มาเลยรอโจทย์ครูก่อน <laughs> รอโจทย์ครูก่อนนะ
รีบเหรอ
จระเข้ต่อช้าง ทำไมสี่ล่ะ โอ้จระเข้สี่ช้างสามอ้าว four crocodile three elephant โอเคครับ4 ต่อ 3เอาให้โจทย์ครูมาก่อนใจเย็นใจเย็น โอเค ลาต่อสิงโต ลาต่อสิงโตเท่าไหร่นะ2 ต่อ 3โอเค ข้อ3ช้างต่อสิงโต เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอครูด้วยรอครูด้วย
ไม่ต้องตะโกนก็ได้เปิดไมค์เอา
3 ต่อ 3เนาะโอเคช้าง อ้าวมาคำตอบก่อนคำตอบมาก่อนโจทย์อีกโอเคจระเข้ต่อสิงโต4 ต่อ 3อัตราส่วนของลาต่อช้าง2 ต่อ 3เอาครูเชื่อนักเรียนนะเนี่ย ช้างต่อสิงโตอ๋ออันเก่า3 ต่อ 3หมดหรือยัง อ๋อข้อ7ด้วยใช่ไหมอ๋อมีข้อ7ครับ จระเข้ต่อลา4 ต่อ 2โอเค เข้าใจไหมลูกเนี่ย
รีบอ่ะ รีบอ่ะ
สัตวัฒน์เข้าใจไหม
เข้าใจครูแต่มันรีบไปหน่อย
เข้าใจนะครับ ตอบไม่ทันเหรอไม่ตอบไม่ทันก็ไม่ต้องน้อยใจนะลูกนะครับ
กำลังเขียนด้านบนแม่งมาอีกแล้วด้านล่าง
<laughs> ไม่แม่งไม่แม่งไม่แม่งใจเย็นใจเย็นนะครับ
หัวร้อน
หัวร้อน เอ้าจะข้ามไปอีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอครูก่อนนะ
อย่ารีบอย่ารีบ
โอเคมันจบแล้วนี่ จบแล้วหัวข้อใหม่แล้ว โอเคเดี๋ยวเวลามันเหลือตอนนี้ เหลืออยู่14 นาทีเหลืออยู่14 นาทีเดี๋ยวเคลียร์ในส่วนของหัวข้อแรกให้เสร็จก่อนนะลูก หัวข้อแรกให้เสร็จก่อนแล้ว เอามาส่งครูก่อนนะครับ ใครไม่สะดวกส่งก็ถ่ายรูปส่งมา ในกลุ่มก็ได้นะครับโอเค
เสร็จแล้วบอก
เดี๋ยววันนี้เอาแค่หัวข้อเดียวนี่แหละแนะนำความหมายของอัตราส่วนนะครับ